สวัสดีค่ะ ทักทายกันจากประเทศออสเตรียจากเพื่อนๆ วันนี้นะคะก็เป็นวันศุกร์นะคะ อากาศบ้านบีนะคะ ตอนนี้ก็หิมะตกนะคะ เยอะมากๆเลยนะคะ โทนี่ <laughs> ไปจากเพื่อนๆ เดี๋ยวบีจะพาเพื่อนๆนะคะ ลงไปข้างล่างนะคะ ว่าแฟนบีอ่ะเขาทำอะไรค่ะ ไปดูกัน เดี๋ยวบีจะเอาขยะไปทิ้งด้วยนะคะ บีจะเอาขยะรีไซเคิลเอาลงไปข้างล่างค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปดูว่าแฟนบีเขาทำอะไร ไปกันจ้า เดี๋ยวขอเปลี่ยนรองเท้าสักหน่อยนะคะ เอาโทนี่ไปกันค่ะ <laughs> สูสวัสดีค่ะ แฟนบีลงมาทาสีข้างล่างนะคะ ปล่อยให้ผนังมันแห้งแล้วนะเพื่อนๆ ทีนี้แกก็ทาสีลงไปนะคะ มีพี่ๆเพื่อนๆนะคะ เขาก็ถามมาว่าทากันเชื้อราไหมทานะคะ ทาไปแล้วนะ เราก็ปล่อยไว้ประมาณ 2-3 วันนะคะ <laughs> ไปค่ะ ไปข้างนอกกันดีกว่า <laughs> หิมะก็เริ่มจะละลายนะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะบีก็จะเอาขยะรีไซเคิล มาทิ้งไว้ในห้องเล็กก่อนนะเพื่อนๆ เพื่อที่จะเตรียมให้แฟนบีนะคะขนไป ทิ้งจ้ะ เพื่อนๆคะเมื่อวานนี้นะที่บีพาเพื่อนๆนะคะมาทำตุ๊กตาหิมะดูน้องน่าสงสารมากเลยนะ ดูนะ <sighs> โทนี่ จะไปเที่ยวไหน จมูกหลุดนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ อากาศวันนี้
Sehr gut.
หลังจากที่ทาสีนะเพื่อนๆเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาเปลี่ยนประตูนะคะประตูวันนี้เราซื้อมา3บานนะคะซื้อมาตั้งแต่ ก่อนปีใหม่แล้วนะที่เราจะมาซ่อมบ้านกันนะคะแฟนบีไปซื้อมาไว้นะ เอาไว้ข้างนอกนะคะตอนนี้ทาสีเสร็จแล้วรอให้มันแห้งก็เลยนะคะ มาเปลี่ยนประตูค่ะเพื่อนๆ Willst du mit Kaffee oder mit Saft?
Ja, das geht schon. Hm. Danke.
สวัสดีครับ <laughs> น้องโทนี่ไม่ชอบเสียงดังนะเพื่อนๆ เวลาที่ทำงานเสียงดังนนจะไปอยู่ไกลๆ <laughs> น้องไม่ชอบเสียงดังนะคะ น้องตกใจ <laughs> เพื่อนๆคะตอนนี้นะคะแฟนของบีก็กำลังนะคะ จะออกไปซื้ออะไรที่โอบิจ้ะ แล้วพอดีแกก็เลยชวนบีนะคะ ว่าจะไปซื้อของด้วยไหม ตอนนี้นะคะ ที่บ้านเราไข่หมดแล้ว แล้วก็อาหารบางอย่างมันหมดค่ะ บีก็เลยไปด้วยนะคะ เพื่อที่จะไปซื้ออาหารเข้าบ้าน เพราะว่ามันไกลจ้ะเพื่อนๆ จะไปซื้อของใช่ไหมเราก็ต้องขับรถเราใช้เวลานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแบบถ้าแกแบบรีบชวนเราอย่างนี้เราก็จะรีบมาด้วยนะ <laughs> เราจะได้ไม่ต้องขับรถมาเองนะคะ โทนี่ก็ไปกับเราด้วยนะคะ นี่ไปซื้อของ <laughs> แฟนบีอุ้มขึ้นรถ เพราะว่า น้ำแข็งมันเริ่มละลายนะคะ มันเริ่มจะแบบเปียกแล้วไง และนี่นะคะก็เป็นบรรยากาศนะคะ แถวบ้านเรานะ ตรงนี้นะคะเพื่อนๆก็คือเมืองที่บีอยู่นะคะ ก็จะเต็มไปด้วยน้ำแข็งนะคะ เป็นภูเขาแล้วก็มีน้ำแข็งนะคะ ตอนนี้นะคะเพื่อนๆเราก็อยู่กันที่โฮเฟอร์นะคะ ตอนนี้ก็จะมีมะม่วงลดราคาค่ะ ลูกหนึ่งก็จะอยู่ที่ 89 เซนต์นะคะ ซื้อของเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ <laughs> แฟนบีเขาก็มาส่งบีที่โฮเฟอร์นะคะ ให้บีเดินเลือกของก่อน แล้วก็ตัวแกก็ไปซื้ออะไรนะคะ ที่จะทำประตูที่โอบินะ มันก็จะอยู่ข้างๆกันนะคะ ก็พอดีบีซื้อของเสร็จแกก็มารับบีพอดี ไปจ้ะเพื่อนๆ ไปค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านนะจ๊ะ ลูกวิ่ง มาจากเพื่อนๆถึงบ้านกันแล้วนะคะ เดี๋ยวบีจะรีบไปทำอาหารกลางวันให้คุณสามีก่อนนะ นางบอกว่านางหิวข้าวนะคะ ไปเข้าบ้านก่อน ดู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  Essen fertig จ้า อันนี้นะคะก็คืออาหารกลางวันของแฟนบีจากเพื่อนๆ มาทานข้าวด้วยกันนะคะ น้องหมาบีนะ ทานข้าวไปแล้วนะคะ ทานอาหารไปแล้วนะคะ รอบหนึ่ง แล้วก็เมื่อกี้นี้แฟนบีทานหมูเหลือนะจ๊ะเพื่อนๆ เดี๋ยวบีก็จะเอาผสมข้าว ให้เขากินอีกรอบหนึ่งนะคะ เป็นประเภทแบบหิวหิวบ่อยนะคะ โทนี่นี่ตัวเล็กนะ แต่กินเก่งแล้วก็ <laughs> กินได้หมดทุกอย่างนะคะ ส่วนบีก็เดี๋ยวช่วงบ่ายๆนะคะ บีก็จะกินหมูไฮซุงจ้ะเพื่อนๆ <laughs> ทำหมูแดดแดดนะคะ ทำหมูแดดเดียว แล้วทีนี้ที่นี่มันไม่มีแดดไง เราก็เลยแบบเอาใส่จานแล้วก็เอาผึ่งไฮซุงไว้นะคะ มันก็โอเคนะเพื่อนๆ มันก็ค่อนข้างที่จะคล้าย อันนี้ลูกอ่ะ กินเก่งค่ะ เรื่องกินนี่ขอให้บอกโทนี่นี่ที่หนึ่งเลยนะคะ เรื่องใหญ่นะคะ ตอนนี้อวบมีน้ำมีนวล <laughs> ตอนอยู่อพาร์ตเมนต์ค่อนข้างผอมเพราะว่าบีให้กินน้อยไง ถ้าเกิดว่ากินบ่อยก็จะต้องออกข้างนอกบ่อยนะคะ แต่ถ้าอยู่ที่เนี่ย ก็ให้กินบ่อยได้ เพราะว่าเราเปิดประตูไปไม่ต้องพาเขาลงข้างล่างจ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะอาหารของบี บีทำหมูแดดเดียว นะคะ แต่ว่าเราไม่มีแดดเราก็จะผึ่งที่ให้ซุงไว้นะคะแล้วบีจะ เอาใส่หม้อทอดไร้น้ำมัน แล้วก็จะกินกับตำแตงค่ะเพื่อนๆ มาจากเพื่อนๆมาดูว่าเมื่อกี้ที่เราไปซื้อของนะคะบีได้อะไรมาบ้างนะ ซื้อ ไม่ได้ซื้อเยอะนะคะเพื่อนๆซื้อนิดเดียวนะ ซื้อที่แบบมันที่มันจำเป็นที่เราจะต้องใช้นะคะ แล้วก็ได้ของลดราคามาด้วยนะ อันนี้นะคะคือไข่นะคะที่บีซื้อมาเพราะว่าที่บ้านหมดแล้วนะคะ ก็จะต้องเอาไว้ทำอาหารเช้านะให้แฟน อันนี้ของน้องโทนี่นะคะ ผ้าอนามัยซื้อกาแฟมา มะม่วงจากเพื่อนๆมันลดราคา ซื้อมา2ลูกนะคะ อันนี้ก็ลดราคาเหมือนกันซื้อมานะคะผัก ส่วนกล้วยอันนี้นะคะ ซื้อมาให้แฟน เพราะว่าแฟนจะต้องแบบว่า แกก็จะปั่นกล้วยปั่น ใส่นมนะคะ เอาไว้ทาน แล้วก็อันนี้ ก็เป็นมะม่วงเหมือนกันบีซื้อมา2ลูกนะคะ แล้วก็บีซื้อมะนาวมา ได้พริกหวานมาด้วยจ้ะเพื่อนๆ อันนี้ ถั่วนะคะ ถั่วรวม รสน้ำผึ้งเกลือนะคะ เอาไว้กินเล่นแล้วก็ได้หมูชุบแป้งทอดมาด้วยนะเพื่อนๆชนิดเส้นนะคะที่นี่ก็จะเอาไว้กินกับมันฝรั่งเวลาที่แบบไม่รู้จะทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะได้ทำเมนูนี้ให้เขาก็คือแบบว่า <laughs> เอาเผื่อไว้ให้แฟนนะคะแล้วก็ได้กาแฟมา2นะคะ บีซื้อ หมูบดมาด้วยนะคะแพ็คหนึ่งครึ่งกิโลเดี๋ยวบีจะมาทำแหนมนะจ๊ะเพราะว่าบีมีหูหมูอยู่ในตู้เย็นนะเพื่อนๆเดี๋ยวบีจะมาต้มแล้วก็ซอยให้มันบางๆแล้วก็จะเอามาหมักทำแหนมนะคะ จะเคลียร์ตู้เย็นค่ะอยากให้มันโล่งๆแล้วก็ได้อันนี้นมนะคะรสชาติมันจะเหมือนไวตามิลเลยนะเพื่อนๆฮาเฟอร์มินนะคะทำมาจากธัญพืชนะคะเป็นคล้ายๆกับข้าวบาเล่นะคะเพื่อนๆ แล้วก็ นมวัวนะคะบีเอามาใส่กาแฟ เนี่ยจ้ะเพื่อนๆบีก็ได้ของมาแค่นี้แหละ ทั้งหมดนี้นะคะ40 ยูโรนะเพื่อนๆ ปกติเวลาที่บีไปซื้อก็แบงค์ร้อยนี่จะต้องปลิวตลอดแต่วันนี้รีบนะคะ อีกอย่างหนึ่งมันไปที่เดียวด้วยไงมันไปแค่ที่ฮูเฟอร์นะคะถ้าเกิดว่าไปลีเดอร์นะสงสัยบีก็จะได้จ่ายเพิ่มนั่นแหละ
Weil sonst
PlayStation ตอนนี้นะคะเพื่อนๆแฟนของบีก็ได้นะคะทาสีโทนี่ <laughs> เขา เนี่ย
Komm her.
<laughs> ตอนนี้นะคะแฟนของบีก็ได้ทาสีนะคะแล้วก็เทปูนลงไปเพราะว่าพื้นตรงนี้ค่ะมันเอียงแฟนบีก็จะทำให้มันตรงนะคะแล้วก็จะเอาเครื่องซักผ้านะคะไปตั้งนะคะแล้วก็รอให้สีนะคะแห้งด้วยนะเพื่อนๆ <laughs> นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ
Mit der nichts zu tun. Die Tür ist so
อ่าฮะ โอเค
kaputt. Und das ist selbst gemacht, so ein Maß gibt es nicht fertig.
อ่าฮะ
Jetzt muss ich entweder das komplett ausbauen
โอเค
oder einen neuen Türstock
อือฮึ
in den Stock, dann ist es nicht so breit alles.
อือ ฮึ โอเคค่ะแฟนบีก็อธิบายให้ฟังว่าก็จะค่อยๆซ่อมไปนะคะตอนนี้แฟนของบีก็ได้เปลี่ยนประตูอันนี้นะคะเป็นประตูอันใหม่ที่เราเปลี่ยนเข้าไปนะคะแล้วก็มันก็จะมี ที่ล็อกอะไรของมันเรียบร้อยจ้ะเพื่อนๆแล้วนางก็เลยอธิบายว่าประตูตรงเนี้ย ก็เดี๋ยวอาจจะได้ ซ่อมหรือว่าทำใหม่หรือว่าอะไรยังไงยังไม่รู้นะคะยังไม่มีแผนเพราะว่าก็จะทำไปเรื่อยๆนะคะค่อยๆทำจ้ะเพื่อนๆเอาละค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะพวกเราก็ต้องขอตัวไปก่อนขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมวิดีโอฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยสวัสดีเอาวีดาเซน